ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ เออเออ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ครับ ก็ใครครับ
หัวหน้าแผนกมิเตอร์ และหม้อแปลงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโนนสูงครับ
ใกล้ๆครับใกล้ๆครับ ใกล้ๆใกล้ๆบ้านแกง หัวหน้าแผนกมิเตอร์
แผนกมิเตอร์เพิ่งย้ายมาเมื่อวันที่1 กุมภานะครับย้ายกลับมาบ้าน อยากจะมาพัฒนา
กลับมา พูดโคราชเป็นไหม
เป็น
พูดโคราชก็ได้เลยครับ
จักมันเคยพูดแต่ภาษากลางน่ะอยู่ไหนก็ภาษากลาง
มันไส้ มันไส้ปิงอ๋อไม่ใช่เป็นหัวหน้าใหญ่เนี่ย
ยังไม่ใช่
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกตำแหน่งอะไรนะ
อันนี้เป็นหัวหน้าแผนก
หัวหน้าแผนกอะไรนะ
ในไฟฟ้ามันจะมีตำแหน่งผู้จัดการ
อันนี้คือ
อันนี้คือหัวหน้า
หัวหน้าแผนกอะไรนะ
แผนกมิเตอร์และหม้อแปลงดูแลหม้อแปลงและมิเตอร์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโนนสูงและอำเภอขามสะแกแสง
อ๋อ
จำนวน 40,000 กว่าเครื่อง
ไอหมอแปงเนี่ยนะที่แต่ที่ทำเนี่ย
มิเตอร์ตามเสาไฟมิเตอร์ตามบ้านคนนี่แหละที่
มิเตอร์ใช่ไหมที่ 40กว่าเครื่อง
40,000
ตัวที40,000กว่าหมอเนี่ย
ครับ
พระอาจารย์ว่าไฟฟ้าบ้านเองมันกินไม่ถึง
ทั่ว คืออำเภอขามเนี่ยเขาจะเป็นอำเภอน้อยอำเภอน้อย
ถึงขามบ้านขามนะ อ๋อ ได้มีการไฟฟ้าของโนนสูงดูแลควบคุม
ใช่
อ๋อ
ที่เวลามีเรื่องอะไรปั๊บไฟฟ้าโนนสูงจะต้องไป support ไปดูแลไปคอยให้ความช่วยเหลือไปคอยเอางบไปให้
ชื่ออะไรลืมถามเอ๊ะ
อ๋อ ชื่อสมบัติสุดกลางครับ
ชื่อเล่นชื่อเรียกชื่อเล่นกันเลย
ชื่อ บางคนเขาก็เรียกเตอร์บางคนก็เรียกนายบางคนก็เรียกบัสสามอย่าง ผมก็เห็นว่าอยู่แผนกมิเตอร์เขาเรียกไอเตอร์ไอเตอร์จบ
ถาม <laughs> มีได้ข่าวดีช่วงนี้ไฟฟ้ามีสิทธิพิเศษไม่ใช่ มีอะไรทำเพื่อพี่น้องเองให้สบายใจได้จ่ายค่าไฟน้อยๆด้วย
ตอนนี้ก็มีโครงการที่ไฟฟ้าภูมิภาคเขาให้ ส่วนลดค่าไฟฟ้าครับสำหรับประชาชนชาวบ้านทั่วไปที่ได้รับสิทธิและสวัสดิการบัตรสวัสดิการของรัฐเนาะ ที่ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วย
มีเป็น300 หน่วย
จะได้ส่วนลด0 19 บาท 505 สตางค์ ก็คือหมายความว่า
ประมาณ19 บาทเนาะ
ถ้าเราใช้ไฟ100หน่วยเนี่ยเราจะได้ส่วนลด19 บาท ถ้าเราใช้ไฟ200หน่วยเราจะได้ส่วนลด38 บาท
อ๋อร้อยละ 19
ถ้าเราใช้ไฟ3 ใช่ถ้าเราใช้ไฟ300หน่วยเราก็จะได้ส่วนลด57 บาทประมาณนี้ ถ้าเกิน300หน่วยไปก็เช่น300กับ1หน่วยก็หมดสิทธิ์ที่จะได้รับ สิทธิตัวนี้
อันนี้ข้อดีๆมีอะไร
บิลค่าไฟตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา4
สภา
เดือนนี้ อันนี้ไฟฟ้าภูมิภาคมอบแคมเปญดีๆนี้ให้
แคมเปญ มีอะไรเป็นวิธีการ
4เดือน แล้วก็สิทธิเดิมที่ให้สำหรับ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางที่ได้รับสิทธิ์ ที่มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะ
ครับ
ใช้ไฟไม่เกิน300 บาทอันนี้ก็ยังเป็นได้สิทธิ์คงเดิมแต่ว่าขยายไปจนถึงเดือนพฤศจิกา67
อันนี้โครงการดี
แล้วตอนนี้ก็ มีโครงการนะ บัตรดีพอยต์โครงการสะสมแต้มลดค่าไฟ เนี่ยเราต้องสมัครผ่าน PEA Smart Plus เสร็จแล้วเราถึงจะไปกดสมัครบัตรดีพอยต์ได้ เวลาจะมาคิดว่าส่วนลดไฟฟ้ามีเท่าไหร่ต้องมาคิดที่เคาน์เตอร์ของการไฟฟ้า จะรู้เลยว่าเราได้ส่วนลดเท่าไหร่อย่างเช่นพอเราสมัครเสร็จปุ๊บเราจะได้ทันที500คะแนน ถ้าเราชำระไฟตรงเวลาเราจะได้ทันที150คะแนน เนี่ย ตรงนี้จะเป็นส่วนลด ค่าไฟฟ้าที่เราได้
อืม
แต่จริงๆก็อยากให้ชาวบ้านได้รับสิทธิ์นี้กันทุกคน ไฟฟ้าภูมิภาคมีแคมเปญดีๆอย่างนี้หลายอย่างมาก
อืม
แต่ว่าไม่ค่อยมีกระบอกเสียงนำไปสู่ชาวบ้านให้ได้รับรู้
โอ้เข้าท่าดีเดี๋ยวต้องมา ออกรายการบ่อยๆเดี๋ยวเพราะเรื่องไฟฟ้าพูดตรงๆนะไฟฟ้าป้าไม่ค่อยได้คุยบ่อยคือไม่รู้จะไปคุยกับใครเพิ่น อันนี้ก็ตรงๆรู้จักเป็นการส่วนตัวก็ เรียนรุ่นเดียวกัน เป็นคนบ้านไหน
คนโนนสูง
คนบ้านไอ
ตำบลน้ำมัน
น้ำบันครับก็เคยเห็นกันตั้งแต่หนุ่มๆครับไม่นางๆ <laughs> ก็สอบด้วยกันใช่ไหม โอเคครับตอนนี้ก็ ยินดีรู้จัก สมบัติสุดกลาง
ใช่
ชื่อเตอร์
เตอร์
เตอร์เนาะ
เตอร์นายบัสแล้วแต่คนจะเรียกแต่ส่วนใหญ่
อะไรก็จะเป็น
ที่เขาเรียกที่ทำงานเขาเรียกไอ้เตอร์
เออครับเดี๋ยวก็วันนี้ก็ส่งข่าวดีให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องกลุ่มพ่อบางก็กลุ่มบัตรประชาอะไร
คนที่มีบัตรไอ้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ
สวัสดิการทางรัฐ เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็มาแจ้งโทรหาด้วย
เดี๋ยวจะวันที่28เนี่ยจะประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะนำเรื่องเนี่ยไปคุย สามการไฟฟ้าห่วงใยส่งต่อความปลอดภัยให้ประชาชนก็คือเราจะให้ นะตอนนี้ฝนตกเนาะฝนตกพวกป้ายโฆษณาพวกต้นไม้พวกไฟรั่วไฟคานที่มันมีไม่มีความปลอดภัยน่ะ ให้กวดขันดูแลให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยเราจะได้ปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราทำก็คือเรื่องไอ้ ฝนตกฟ้าร้องลมกระโชกแรง ต้นไม้หัก ทับเสาไฟอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้เราก็ต้องบอกวิธีป้องกันว่าจะทำยังไงเวลาเราอยู่ในรถ
ดูแล
เราเจอต้นไม้หักลงเสาไฟกลางถนนเลยเราทำยังไงหนึ่ง
อืม
ต้องทำยังไงกระโดดออกจากรถก้าวเท้าอย่าจับตัวรถอย่างนี้มันมีวิธีป้องกันถ้าเราแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราทำให้เราไม่ปลอดภัยได้
ครับ ก็วันนี้ขอบคุณเบื้องต้นเดี๋ยวว่างๆจะคุยเดี๋ยวถามนิดนึงฝากเป็นการบ้านเฉยๆเองนั่นเป็นสบายใจอีหมูครับ <laughs> คือเห็นบางทีเสาไฟนี่เด้อมีเสาไฟ แล้วทำไม เกือบทั้งประเทศไทยเด้อ ชอบไปปลูกต้นไม้ก็ข้างๆเสาไฟพอขึ้นมาปุ๊บมันก็ไปถูกเสาไฟแล้วก็เป็นภาระ ก็ต้องไปตัดเข้าใจคำถามเนาะอันนี้ไม่ต้องการคำตอบตัวนี้ฝากให้ เป็นข้อมูลเอ๊ะไปไหนทำไมต้องไปตัดทำไมไม่อย่าปลูกมันเองเข้าใจบอกต้องตัดต้นทำไมไม่ต้องมาปลูกมันอะไรใช่คนนั้น
เอา คือ จะบอกนะว่าปลูกได้ แต่จะปลูกต้นไม้ที่มันโตเร็วแล้วโตไวพวก ต้นมะพร้าวต้นไผ่เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ปลอดภัยละเพราะเวลาไฟฟ้าจะไปขอตัดเนี่ย
โอเค
ไม่ยินยอมให้ตัดเนี่ยอย่างเงี้ยรถไฟฟ้าออกมาแล้วแก้ไฟฟ้าแล้ว
ยาก ไม่ใช่เองพูดถึงที่บนทางเท้าไม่ใช่ทางบ้านเขาความหมายคืออยู่บนที่สาธารณะน่ะ อยู่ตรงทางเท้าอะไรเงี้ยชอบไปปลูกเองพอไปถึงเนี่ยไอ้ในบ้านเขาช่างทำเถอะโอเคครับอันนี้ก็พอดีฝนตกครับเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงนี่ครับมากินกาแฟครับแยกทั้งหลายครับ
เป็นบะหมี่บะหมี่
เอาแถวนี้เขาเรียกกาแฟเลยนี่
อะไรนะ
นี่เขาเรียกกาแฟเนี่ย
บะหมี่
เขาเรียกบะหมี่
บะหมี่
ขอโทษครับขอบคุณครับยินดีรู้จักครับสมบัติสุดกลางคนน้ำมันครับ
เออ
โมกันคน
ครับนี่ คนถ่ายกล้องครับสวยครับครับ